วันนี้เด็กๆพากันทำงานกลุ่มนะคะ เรื่องชุมชนของเรานะคะ ชุมชนของฉัน
เราจะไปแบบแม่เราว่ามี
ตัดอย่าให้ขาด ให้เหลือสีขาวๆไว้นะคะ ค่ะ ระบายให้เสร็จลูกระบายให้เสร็จ จะได้มาตัด ของแตงกวาตัดใกล้กันไปหรือเปล่าลูก แตงกวาตัดใกล้กันไปเดี๋ยวมันจะหายนะคะ เดี๋ยวร้านค้าหนูหาย เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปแปะนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปแปะนะคะในชุมชนตัวเองตัวเองทำชุมชนเรื่องอะไรนะคะ อะไรคะไหนดู เดี๋ยวเอากรรไกรตัดหนูระบายสีตรงนี้ด้วยสินี่ตรงผนังเนี่ยระบายสีตรงผนังเนี่ยจ้าเอาผนังสีอะไรหนูก็ระบายลงไป นะคะ จ้า